<coughs> เอามองมองป้าทุกคนมองป้าหรือว่ามองคันนี่ทุกคนนี่ ผมเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วทุกคน
พูด เผา ทันได้นี่เริ่มเริ่ม
หายทุกคน มันก็บ่ค่อยมีเท่าไหร่นะทุกคน
อืม เอ๊ะ
โอ้ หล่นไปแล้วหน่วยหนึ่ง หล่นอีกแล้วทุกคน
มาบ
ไม่ครับบทถึง ไม่ไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม เพื่อเราบอกเพื่อเราบอกตรงตาม
ไปแล้วไปแล้ว พอแล้วมั้งเก็บไปนี่ เอาแล้วครับทุกคน เก็บเนาะ โอ้
ทุกคนเอามาเก็บนี่ทุกคน ลงครับทุกคน โอ้ทุกคน นี่
อ๋อต้องกองไปพูน
มาเต้ มะม่วงป่าทุกคน มะม่วงป่าหรือว่ามะม่วงคันทุกคน
ให้กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งสดๆด้วย
บ่ได้ทุกคนอย่างมันหลาย นี่
ได้นะ
เขาเก็บมาล้างอยู่เฮือนทุกคน
ได้
ล้างใส่น้ำเกลือทุกคนนี่ หลาย
อืมกองเอเล่อยู่
เออทุกคน
อืม โอ้เตะน้ำ
มันคล้ายๆมะม่วงเบานะทุกคน เอออย่างหลาย อย่างหลายเลยทุกคนเนี่ย นี่อย่างกำเกิมอยู่อย่างมะม่วงทุกคนเนี่ย อืม
อะไรคือเกิมเกิม
มันคืออย่างมะม่วง
โอ้ คือหอนแต่ว่า
อ๋อ
ไม้ทางตาบ่
ไม่จิ้มตา
อืม
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
อืม
ได้หลายเติบหนึ่ง
ก็คุณพูดนี่ นี่ลูกนี้นี่นี่ลูกนี้นี่
อืมนี่บ่นี่บ่
นี่ลูกนี้ อืม
นี่บ่
อืมห้าม
เนี่ยแล้วลูกนี่
นะ
พอแล้วมั้งสำนี้กันแล้วมั้ง
เออพอแล้วเฮ็ดได้มึงอะไรแล้ววันนี้นะ
อ่าทุกคน วันนี้เฮาสิ เฮาก็เอามาได้หลายพอสมควรทุกคนได้พอดีบักกินบัดนึงเลยทุกคน วันนี้เฮาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนเพราะว่าเฮาสิได้เดินทางกลับก่อนทุกคน ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีและสบายดีทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนบาย เอาแล้ว
<laughs>